Welcome BACK to Channel 2025 ในที่สุดสิ่งที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้ว กับการเปิดตัวของ Suzuki Jimny 2025 รุ่นใหม่ล่าสุด รถออฟโรดคันเล็กแต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ที่ครองใจแฟนๆทั่วโลกมาอย่างยาวนานครั้งนี้บอกได้เลยว่า Suzuki จัดหนักจัดเต็มยกระดับความสดใหม่ ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยี และสมรรถนะให้ตอบโจทย์ทั้งการลุย และการใช้งานในชีวิตประจำวันมากขึ้นกว่าเดิมแบบ ที่หลายคนไม่คาดคิดตั้งแต่แรกเห็น ภาพแรกที่เราได้เจอกับ Jimny รุ่นใหม่นี้คือความรู้สึกที่ยังคงความคลาสสิกที่ทุกคนหลงรักแต่ก็มีการปรับให้ดูทันสมัยขึ้น ไม่ทิ้งเอกลักษณ์เดิมแต่อย่างใดตัวถังยังคงมาในสไตล์กล่องเหลี่ยมที่ดูเท่ไม่เหมือนใครแต่รายละเอียดรอบคันถูกปรับให้เฉียบคมขึ้นตั้งแต่ไฟหน้าเลดทรงกลมที่เป็นเอกลักษณ์แต่มีการออกแบบภายในใหม่ ให้ดูดุดันและคมกว่าเดิมกันชนหน้าดูแข็งแรงขึ้นเส้นสายบนฝากระโปรงมีมิติและความบึกบึนที่บอกถึงความพร้อมลุยในทุกเส้นทางด้านข้างของตัวรถมีการเสริมเส้นสายให้ดูมีพลังมากขึ้น ซุ้มล้อขนาดใหญ่ พร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเพิ่มความบึกบึนไม่ว่าจะขับในเมืองหรือป่าเขาก็เท่สะดุดตากระจกมองข้างดีไซน์ใหม่ ให้มุมมองที่กว้างขึ้น และในรุ่นปี 2025 นี้ยังมาพร้อมสีตัวถังใหม่ที่หลายคนเห็นแล้ว ต้องร้องว้าว เพราะซูซูกิจัดให้ทั้งสีเขียวออฟโรดแบบดั้งเดิมสีเหลืองสปอร์ตและสีทูโทนที่ตัดกับหลังคาสีดำเพิ่มความโดดเด่นให้กับคันนี้ได้อย่างมากด้านท้ายของตัวรถยังคงมีบานประตูเปิดข้างพร้อมยางอะไหล่ติดตั้งด้านหลังที่เป็นเอกลักษณ์แต่ไฟท้ายถูกปรับให้เป็นแบบเลดเต็มรูปแบบดีไซน์เรียบง่ายแต่ดูทันสมัยขึ้นกว่าเดิม เปิดประตูเข้าไปภายในห้องโดยสารบอกเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้หลายคนต้องประทับใจ Jimny 2025 ยังคงคอนเซปต์ความเรียบง่ายที่เน้นการใช้งานจริงเป็นหลักแต่ซูซูกิได้อัปเกรดวัสดุและเทคโนโลยีให้ดูพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจนคอนโซลหน้าดูทันสมัยขึ้นใช้วัสดุที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงแต่ดูมีสไตล์พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันรูปทรงใหม่ที่จับถนัดมือมาพร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ขึ้นรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเดินทางสนุกขึ้นมากระบบปรับอากาศเป็นแบบดิจิทัลที่ใช้งานง่ายเบาะนั่งถูกออกแบบให้สบาย ขึ้นทั้งสำหรับผู้ขับและผู้โดยสารรองรับการเดินทางระยะไกลได้ดีกว่ารุ่นเดิมและยังคงพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของด้านหลังสำหรับคนที่รักการขับลุยป่าการออกแบบภายในยังเน้นให้ทำความสะอาดง่ายวัสดุทนต่อรอยขีดข่วนและสิ่งสกปรกทำให้ไม่ต้องกลัวเวลาเจอโคลนหรือฝุ่นเยอะๆในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยก็จัดเต็มขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้า Jimny 2025 มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมายไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและระบบช่วยควบคุมลงทางลาดที่เป็นสิ่งจำเป็นมากสำหรับคนที่ชอบลุยเส้นทางออฟโรดนอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคันเพื่อความปลอดภัยสูงสุด สำหรับเรื่องสมรรถนะ Jimny รุ่นใหม่นี้ใช้เครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ตอบสนองได้ดีกว่าเดิม มีให้เลือกทั้งแบบเครื่องเบนซิน 1.5 ลิตร ที่ได้รับการพัฒนาให้มีแรงบิดดีขึ้น และประหยัดน้ำมันมากขึ้น รวมถึงในบางตลาดจะมีเวอร์ชันเทอร์โบไมล์ไฮบริดที่ให้กำลังเพิ่มขึ้นแต่ก็รักษาความประหยัด และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การขับเคลื่อนยังคงใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อ All Grid Pro ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอึดและความสามารถในการลุยทุกสภาพถนนเกียร์มีให้เลือกทั้งแบบธรรมดาและแบบอัตโนมัติที่ตอบสนองได้ดีขึ้น การปรับช่วงล่างใหม่ ทำให้การขับบนทางเรียบมีความนุ่มนวลขึ้นกว่ารู้